ผู้ใหญ่จะหลงรักคุณยิ่งกว่าหลงเมียที่บ้าน
ดีมาก
เห็นหน้ากรกฎและอยากจะช่วยเหลือแบบไร้ซึ่งเหตุผลใดๆ
นะ เป็นความโชคดีมากๆ สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับคุณยินครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม <coughs> สวัสดีครับคุณจอมครับกันอีกครั้งนะครับกับรายการวาร์ปทะลุชะตา
ครับทะลุชะตา
และวาร์ปทะลุชะตาในคลิปนี้มาพบกันกับดวงชาวลัคนาราศีกรกฎประจำเดือนกันยายนนี้นะครับ
ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งมาสองคนนะครับ
ทางช่อง YouTube HORAWARP และเพจ Facebook HORAWARP พยากรณ์นะครับใครกดไลค์ขอให้รวยใครกดแชร์ขอให้เฮงใครกดติดตามขอให้สมหวังทุกประการเถิดนะครับหัวข้อแรกเรื่องเด่นประจำเดือนนี้สนับสนุนรายการโดยคอร์สออนไลน์วางแผนชีวิตวางแผนธุรกิจวางแผนการหมู่ด้วยโหราศาสตร์ไทย12ราศี12ภพเรือนและดาวนพเคราะห์อีก10ดวงเลข0ถึงเลข9นะครับในพื้นดวงชีวิตคุณซึ่งสามารถวิเคราะห์จุดแข็งศักยภาพจุดอ่อนข้อบกพร่องโอกาสหรือเหตุการณ์ภายนอกที่มันดีๆและก็อุปสรรคหรือสิ่งขัดขวางในดวงชะตาคุณได้และก็รวมถึงเหตุการณ์ในอนาคตรายเดือนรายปีหรือแม้แต่ในช่วงอายุต่างๆว่าจะเกิดอะไรอย่างไรเจอใครบ้างแบบไหนนะครับมี5วิธีด้วยกันนะครับถ้าสนใจติดต่อมาได้ทาง LINE ID ที่ขึ้นไว้ข้างล่างนี้เลยนะครับดาวพฤหัสปีหนึ่งมันจะเข้ามาในภพที่มันดีๆกับดวงชะตาในสักครั้งหนึ่งต้องเป็นเกษตรปีนี้แต่เพนเนี่ยโอ้โหมันยิ่งยากเพราะมันต้องรอดาวอาทิตย์มาเล็งให้คิดถึงจันทร์เพ็ญขึ้น 15ค่ำของทุกเดือนมองไปบนท้องฟ้านี่โอ้โหสวยงามกลมดิกเลยพฤหัสก็เหมือนกันเพนก็คือศักยภาพของเขาที่เกี่ยวกับบุญกุศลเก่าที่คุณเคยทำสติปัญญาธรรมะศาสนาครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้อุปถัมภ์ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะส่งแสงสำแดงผลเต็มกำลังที่สุดในรอบปีนี้
อืม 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 เป็น อืม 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 อืมส่งผลดีราศี
ส่งผลเรื่องอะไรโดยตรงกับกรกฎส่งผลเรื่องภพสุภะเป็นไงผู้หลักผู้ใหญ่ความราบลื่นการช่วยเหลือถ้าเกิดราศีกรกฎมีปัญหาอะไรต่างๆก็ตามแต่มันจะคลี่คลายลงไปในเดือนนี้แหละ
โอ้ นะ อืม อืม อืม
ถ้ามีปัญหาเรื่องข้อพิพาทคดีความลอตเตอรี่นี่ของกูหรือของมึงว่าอะไรอย่างเงี้ยนะที่มันเหมือนกับว่ามีประเด็นที่เหมือนกับต้องช่วงชิงข้อได้เปรียบทางทนายความหรืออะไรก็ตามแต่ถ้าช่วงนี้ราศีกรกฎอยู่ในฝ่ายที่ถูกต้องวงเล็บว่าต้องเป็นคนถูกนิดนึงนะ
อืม อ่า อ่า
ผู้ถูกกระทำอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นฝ่ายถูกนิดนึงอ่ะช่วงนี้จะได้รับความเป็นธรรมทางกฎหมายทางอะไรอย่างนี้ที่มันแบบว่าเข้าทางเราเด่นเรื่องเรียนต่อจบปริญญาตรีเรียนต่อโทใครจบม.6 ก็ได้ต่อมหาลัยคือเดือนเนี้ยวิชาความรู้มันจะต้องยกระดับขึ้นและอีกเกณฑ์หนึ่งก็คือทัวร์ทำบุญถวายพระต่างๆไหว้พระเก้าวัดถวายพระพุทธรูปตามวัดต่างๆทั่วไทยเดือนนี้มันจะมีเกณฑ์แบบนี้เยอะ
ก็มี โอกาสคลี่คลาย อืม อืม ต่างประเทศได้ อืม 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 เรื่องการงานครับสนับสนุนโดยการติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับช่วงนี้ก็รัฐบาลประกาศแล้วนะครับว่าค่า FT จะขึ้น 4.7 กว่าๆนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็เกือบ 5 บาทแล้วนะ มามากขึ้นแล้ว ทุกอย่างขึ้นราคานะแล้วก็
ขึ้นทุกอย่างขึ้นหมดแล้ว
<laughs> ยกเว้นค่าตัวเรานะครับ ถ้าใครมีทุนมองหาการลงทุนก็แนะนำว่าติดตั้งโซลาร์เซลล์เถอะนะครับ เพราะว่าเป็นการลงทุนที่ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ 3 ปี 5 ปีคุ้มทุนแล้วแต่ระบบ warranty อีก 25 ปียาวๆ นี่ถือว่าเป็นการลงทุนที่เรียกว่าคุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงละ เพราะว่าได้ไม่มีเสียเลยนะ อีก 20 กว่าปีที่เหลือเนี่ยค่าใช้จ่ายที่ต้องไปจ่ายค่าไฟเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนนั้นน่ะบริหารจัดการชีวิตในส่วนอื่นๆได้อีกเยอะแยะมากมายนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาและติดตั้งทั่วประเทศนะครับ สนใจ inbox มาได้นะครับ ในเพจโหราวาพยากรณ์นะครับ
การงานถ้าช่วงนี้ทำงานราชการหรืองานบริษัทหรืออะไรก็ช่วงนี้ผู้ใหญ่เกื้อหนุนแบบจัดเต็ม
เรื่องการงาน งานดี
ผู้ใหญ่จะหลงรักคุณยิ่งกว่าหลงเมียที่บ้าน <laughs> เห็นหน้ากรกฎและอยากจะช่วยเหลือปนเปลือแบบจัดหนักแบบไร้ซึ่งเหตุผลใดๆถ้ากูมีศักยภาพความสามารถในการเซ็นให้มึงเลื่อนได้กูจะทำทุกวิถีทางเพื่อช่วยคุณนะครับ
ดีมาก <laughs> เออ นะ เป็นความโชคดีมากๆ แล้วยิ่งถ้าใครทำงานในต่างประเทศหรือทำงานในลักษณะเป็นเซลล์ก้าวไกลก้าวหน้าเลยก้าวกระโดดเลยนะช่วงนี้นี่
ก้าวหน้าก้าวกระโดดการงานช่วงนี้ดีมากๆผลบุญมันส่งเสริมให้มันเกิดความราบรื่นขึ้นติดต่ออะไรก็ลื่นค้าขายก็ลื่นหรือไม่มีงานทำไปสมัครงานก็ลื่นจะราบรื่นมันจะเกิดสภาวะที่เรียกว่าความง่ายดายผิดปกติในหลายๆเรื่องสำหรับชาวกรกฎ
การสนับสนุน
ซึ่งมันก็จะดีกับเรื่องงานอะไรเงี้ยสำหรับชาว
ไม่ว่าจะติดต่อในด้านไหนนี่คือว่าดูแลง่ายดายไปหมดเลยนะ
กรกฎ
ต่อไปเรื่องของการเงินครับ
สนับสนุนรายการโดยเบอร์นี้เลยครับ 092-239-6899 นะครับ เบอร์นี้จะทำให้ราศีกรกฎมีเสน่ห์แบบที่ทำให้คนที่คุยด้วยเนี่ยตกลงปรงใจได้ง่าย ไม่ใช่แค่เรื่องอย่างว่านะ หมายถึงเรื่องคุยงานด้วย เรื่องค้าขายคุยธุรกิจด้วย คนที่คุยกับกรกฎที่ใช้เบอร์นี้จะปฏิเสธคุณไม่ค่อยได้ จะอารมณ์เหมือนกับถ้าตอบรับก็ตอบรับแบบงงๆนึกออกไหมรู้ตัวอีกทีเซ็นสัญญากับมึงทำไมวันเนี้ยอะไรแบบ <laughs> มันเกิดสภาวะที่ทำให้คนตกลงกับคุณง่ายผิดปกติอะไรเงี้ยแล้วก็ถามว่าได้เรื่องหวยไหมก็ได้ แต่เพราะมี899ท้ายนะคือถ้าเกิดยิ่งทำบุญยิ่งสวดมนต์อุทิศบุญอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีโชคลาภฟลุกลาภแบบไม่คาดฝันได้ง่าย99ก็ฝันแม่นด้วยนะถ้าซื้อหวยทำบุญสวดมนต์บ่อยก็เห็นตัวเลขก่อนถึงวันจริงได้ง่ายขึ้นจะถูกหวยได้มากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงแต่ละคนนะครับแต่เบอร์นี้จะเพิ่มความเป็นไปได้ให้กับคุณในการมีโชคลาภมากขึ้นนะครับติดต่อมาได้ LINE ID NIC 3636หรือเพจ Facebook โหราวาพยากรณ์นะครับ
การเงินนี่ไม่ต้องสืบเลยก็เรียกว่าโหมีดาวนำหน้าอยู่ในภพการเงินเยอะแยะเลยโห
เยอะแยะมากมายอ่ะช่วงนี้วิธีการให้ได้เงินนี่มาครบทั้งมาจากลูกค้ามาจากดาวศุกร์มาจากบริวารมาจากลูกหลานมาจากกิ๊กมาจากสิ่งที่ไม่คาดฝันมาจากบ้านรถครอบครัวโคตรพ่อโคตรแม่มาทุกทางจริงๆดาวการเงินดาวอาทิตย์โคจรเข้าภพสหัชชะเล็งพฤหัสไปทำให้พฤหัสเพนเห็นไหมการ support จากต่างจากผู้ใหญ่เนี่ยที่มันผลักดันเนี่ยทำให้โปรเจกต์มันผ่านง่ายไอ้นี่ก็ผ่านขายที่ก็สำเร็จเร็วขายที่ถ้าเกิดคุณเป็นคนขายไอ้คนนั้นมันจะกู้แบงค์ผ่านเพราะมันต้องรีบซื้อแล้วเอาเงินมาให้คุณเดียว
ทั้ง นะ โอ้โห จัดหนักจัดเต็มโอ้แล้วเนี่ย โอ้โห สุดๆ <laughs> ทุกอย่างมันพร้อม
กรกฎขายมันกู้ผ่านทันทีอะไรอย่างเงี้ยพอทุกอย่างง่ายมันเลยพาให้เงินมันคล่องมือขึ้น
นี่ ความรักครับสนับสนุนรายการโดยน้ำยาบ้วนปากเฮอร์บาเมดนะครับตรงนี้ก็มีโรคใหม่ๆเข้ามาให้เราได้วิตกกังวลนะครับแต่ว่าโอไมครอนก็ยังอยู่กับเราอีกไปยาวๆนะการที่กำจัดเชื้อโดยการกลั้วคอบ้วนปากเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราต้องดูแลตัวเองเนี่ยมันสำคัญกว่านะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะต้องกลั้วคอบ้วนปาก 2-3 ครั้งต่อวันด้วยเฮอร์บาเมดนะครับมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับช่วงนี้โปรโมชั่นนะครับ199 บาทปกติ 1 ขวดแต่ตอนนี้เรามีโปรโมชั่น 2 ขวด 350 บาทรวมส่งทั่วประเทศนะครับเราจะผ่านทุก season ไปพร้อมกันนะครับโดยน้ำยาบ้วนปากเฮอร์บาเมดนะครับสนใจ inbox มาได้ในเพจโอลาวะพยากรณ์นะครับเรื่องความรักก็แซ่บหลาย
คืองี้ดาวศุกร์เนี่ย146อยู่หน้าลัคนานึกออกป่ะช่วงนี้มันก็เลยเหมือน FC เยอะถ้ากรกฎคนไหนยังโสดอยู่ช่วงนี้มันก็จะมีคนเข้าหาเยอะมาทำให้ทั้งได้เงินและเสียเงินในเวลาเดียวกัน
<laughs> นะ <laughs>
FC เยอะถ้าจะได้กับ FC เนี่ยเขาว่า FC กรกฎอาจจะไม่ได้ทำช่อง YouTube ไม่ได้ทำดาว TikTok อะไรนะกูก็แค่ลงโปรไฟล์ Facebook ปกติมนุษย์เลยกินข้าวแกงใกล้ที่ทำงานเรื่องใหญ่ระดับชาติคนพร้อมที่จะเข้ามาไลค์แชร์คอมเมนต์ลาวกับกูเป็นดาราดังอะไรอย่างนี้มันก็จะประมาณนี้นะครับเกิดขึ้น
สวยๆเท่ๆ กระแสมันเยอะมากนะเพราะว่ามันมีมุมตรีโกณซึ่งเกี่ยวกับเรื่องของพระปุตตะไปเป็นราชาโชคด้วยนะใครที่เข้ามาช่วงนี้ก็มีโอกาสที่เขาเรียกว่าตกล่องป่องชิ้นเหมือนกันเพราะเหมือนกับเป็นผู้ที่นำพามาเหมือนกันเพราะว่าก็ตรีโกณดาวเสาร์แล้วก็มีเกตที่ทับดาวเสาร์อยู่
ราชาโชค หรือแม้แต่คนที่มีคู่อยู่แล้วที่เคยทุกข์เพราะเรื่องคู่เพราะดาวเสาร์เล็งเนี่ยมันจะมีทุกข์มากกว่าสุขในสภาวะคู่ครองแต่พอดาวเกตเข้ามาเนี่ยอภัยโทษ
ประคับนะ
เหมือนผ่อนหนักเป็นเบาทำให้ความทุกข์จากชีวิตสมรสคุณน้อยลง
ช่วงนี้ก็เป็นความบรรเทาทุกข์ในช่วงที่มีความสดชื่นให้กับชีวิตในช่วงนี้ก็พยายามกอบโกยในช่วงนี้ให้ดีแล้วกันนะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามคลิปของเราด้วยนะครับในคลิปอื่นๆเนาะช่องเราเนี่ยหลายๆคนถามมาเรื่องลัคนาราศีอะไรเงี้ยก็งงว่าลัคนากับราศีต่างกันอย่างไรอะไรเงี้ยนะครับจริงก็คือราศีมันเป็นภาพกว้างๆในช่วงเดือนแต่ว่าลัคนาคือจุดเกิดจุดกำเนิดเวลาเกิดของเราพอคำนวณแล้วเนี่ยจากการผ่านดวงผูกชะตาแล้วจุดกำเนิดของเราเนี่ยมันไปสถิตในราศีไหนอันนั้นก็คือลัคนาราศีนั้นพูดให้รวบคำลัคนาราศีแต่จริงๆคือถ้ายาวๆคือ
บรรเทาสา พูดให้ติดกัน
ลัคนาสถิตในราศีนั้น
ถ้าเอาแบบภาษาวิชาการจริงๆอาจจะเข้าใจยากหน่อยมันคือจุดตัด ระหว่างเส้นทางที่พระอาทิตย์โคจร หรือที่เขาเรียกว่าละวิมักกับจุดเส้นขอบฟ้าทางทิศตะวันออกทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาเนี่ยมันถูกกำหนดด้วยเวลาที่คุณเกิด
อืม อืม ยากนิดนึง วันนี้เราสองคนลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ